เห็นหน้าสองคนนี้แล้วโอ้โหแล้วขาดไปอีกคนนะครับ แพทองธารไปไหนล่ะโอ้โหหลังจากได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ เออ ไม่สนพ่อแล้วเหรอเนี่ยเออปล่อยให้พี่โอ๊คกับพี่เอมเนี่ยสองคนมาเยี่ยมพ่อในวันนี้ครับท่านผู้ชม มาเยี่ยมแล้วครับโอ้โห กลับออกมาจากคุกครับ บอกกับผู้สื่อข่าวว่า คุณพ่อเนี่ยเสียใจ เจ็บช้ำครับท่านผู้ชมโอ้โหเสียใจเจ็บช้ำ เรื่องอะไรครับท่านผู้ชม ก็เรื่องที่อัยการสูงสุดอุทธรณ์คดีหนึ่งหนึ่งสองครับท่านผู้ชม ส่วนคุณโอ๊คครับ จิตตกเลยครับท่านผู้ชมโอ้ คุณโอ๊คยังจิตตกอีกนะ <laughs> ยังไม่ขึ้นเหรอเนี่ยโอ้โห จะตกเอาถึงไหนครับคุณโอ๊คครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ครับข่าวออกมาแล้วครับว่า อัยการสูงสุดครับอุทธรณ์คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับก็เลยทำให้คุณทักษิณเสียใจและก็เจ็บช้ำครับท่านผู้ชมโอ้โหทำไมถึงทำกับทักษิณได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห มันหลอกกันทำไมเออ ไม่รู้ใครหลอกใครครับท่านผู้ชมพี่ พินทองทาเผยทักษิณเจ็บช้ำต่อกรณีอัยการสูงสุดยื่นอุทธรณ์คดีมหนึ่งหนึ่งสอง บอกต้องคุยวางแผนสู้คดี พร้อมห่วงสภาพจิตใจพ่อเพราะอยู่ในเรือนจำตามลำพัง เออน่าจะตามไปอยู่ด้วย <laughs> คุณโอ๊คคุณโอ๊คน่าจะตามไปอยู่กับพ่อนะ ขณะที่พานทองแท้ครับยอมรับว่าจิตตก แต่ขอบคุณกำลังใจจากประชาชนครับท่านผู้ชม คือทำใจไม่ได้อะ เออที่อัยการสูงสุดเนี่ยยื่นอุทธรณ์อีกที่ยิงให้มันจบจบกันไปใช่ไหมครับคุณโอ๊คครับ